ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีทุกๆคนจ้า มาเด้อ มาชมวิว มาเที่ยวนำกันเด้อจ้า นี่น้อยก็อยู่ใน Grand Teton National Park คือเก่าพี่น้อง มาเที่ยวนำกันเด้อ พาชมวิวบรรยากาศงามๆ ดีๆ วิวงามๆ มาให้เบิ่งเด้อ มาได้มาเลาะเที่ยวประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต มีโอกาสมีเวลาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อันช่วงน้อยมานี่สโนว์มันบ่ทันลงหลายเทื่อเด้อ ก็โอเคอยู่ คันถ้ามายามวินเทอร์นี่จะบ่ได้เข้ามาเด้อพี่น้อง สโนว์มันจิหลายพี่น้อง นี่วิวประมาณนี้งามงามนี่ อันอากาศยามเช้าๆ
Right here now. Keep going.
อู้ พี่น้องมาเบิ่ง มาแวะเบิ่งวิวนี่งามงามพี่น้อง มาเจอหนองนี่ เลคอยู่นี่งามงามพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้เบิ่งเด้อ โอ้ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่า Jackson Lake Dam เด้อพี่น้อง นี่เขื่อนน้อยอยู่นี่เด้อ น้ำนี่มันจะไหลเข้าไป Yellowstone Park พุ้นเด้อพี่น้อง มาแวะชมวิวนี่ก่อน แล้วก็สิไปเฮ็ดอาหารกินพี่น้อง เฮ็ดอาหาร พักผ่อนไปชิวๆไปพี่น้อง บ่ฟ้าว บ่รีบบ่ร้อนเด้อ มาชมวิวนำกันพี่น้อง นี่คือ Jackson Lake Dam เด้อพี่น้อง วิวงามบ่ นี่เก็บเกี่ยวบรรยากาศดีๆ วิวงามๆ มาแชร์ให้เบิ่งเด้อ อันนี้ก็คือภูอัน Grand Teton เด้อพี่น้อง ใหญ่แท้ใหญ่ว่า สูงแท้สูงว่า มันเป็นก้อนหินเด้อพี่น้อง บ่มีต้นไม้เลยอยู่เทิงหั้น มันเป็นก้อนหินหมดเลยนะ งามงามพี่น้องเอ้ย หิวแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดอาหารกินนำกัน มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดอาหารซิมเพิล ข้าวเปียก porridge สำเร็จรูป มาเฮ็ด ซื้อมานำ ອາຫານສຳລັບເຊົ້ານີ້ ມື້ນີ້ຕອນເຊົ້ານີ້ກິນໂຕນີ້ ເຂົ້າປຽກ It's a porridge, fish porridge. This is a chicken porridge ໃສ່ seaweed ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນນີ້ ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນໃສ່ແມ່ໝໍ້ ເຕົາໄຟນ້ອຍມານຳນີ້ ຢາກກິນຫຍັງກະເຮັດກິນໂລດ ຕົ້ມກິນ ເຮັດກິນ ຂົ້ວກິນ ຜັດກິນ ແລ້ວແຕ່ ບໍ່ຕ້ອງໄດ້ໄປຊື້ຮ້ານອາຫານຫຼາຍ. ບາງມື້ຂີ້ຄ້ານເຮັດກະໄປຊື້ກິນ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເຮັດກິນເອງ ມັນຈະແຊບດີ ຕາມໃຈເຮົາມັກເນາະ. ກິນເຂົ້າຢູ່ກາງທຳມະຊາດ ນີ້ຢູ່ໃນພາກ Grand Teton State Park ເນຍ I mean National Park ນີ້ຢູ່ໃນເລກ ກິນເຂົ້າກາງທຳມະຊາດເນາະ ໂອ້ ຜ່ອນຄາຍດີ ເນຍ. ຢ້ານບໍ່ອີ່ມ ມາເຮັດອັນ ຊື້ອັນ chicken General Tso chicken ມາເຮັດກິນນຳພີ່ນ້ອງ. ຊື້ມາເດີອາຫານ ຊື້ມາພາກຢູ່ນີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ມີຮ້ານອາຫານເດີພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຕ້ອງຊື້ມາແຕ່ຂ້າງນອກເດີ ເວລາທີ່ເຈົ້າຖ້າໃຜຊິມານະ ເຂົ້າມານະ ຊື້ອາຫານມາເດີ ອັນມາເຮັດກິນນຳ ແພັກມາ ເພາະວ່າຢູ່ໃນພາກນີ້ມັນບໍ່ມີຮ້ານອາຫານເດີພີ່ນ້ອງ. ນ້ອຍກໍຕຽມມານຳ ຊື້ມາແລ້ວກໍມາອຸ່ນ ເອົາຊອດໃສ່ ເຮັດແບບງ່າຍໆ simple simple ພີ່ນ້ອງນີ້ ກໍເປັນຕາແຊບຢູ່ເດ້. ໜ້າກິນບໍ່ພີ່ນ້ອງນີ້? ເຮົາຊື້ມາ ເອົາມານຳ ແລ້ວກໍເອົາປາແດກແປ້ງນົວມານຳ ຢາກຕຳໝາກຫຸ່ງ ຕຳໝາກແຕງ ເຮົາກໍໄປແວ່ວໍມາດຊື້ເອົາມາເຮັດກິນຢູ່ໃນພາກພີ່ນ້ອງ. ໄປເລື້ອຍໆ road trip ແບບສະບາຍໆ ງ່າຍໆ ບ້ານໆ ພີ່ນ້ອງ ຊິວໆ ເດີ.
พาเดินมาชมวิวทางล่างน้ำห้วยพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็มาเดินมาย่างเด้อพี่น้อง ออกกำลังกายต่อ โอ้ งามหลายนี่แดม เขื่อน Lake Jackson เนาะ เขาเจ้าเอิ้น Jackson Lake เนาะ อยู่ในภาคนี่แหละ อยู่ในอันภาคอัน Grand Teton นี่แหละ ทิศทางตัวนี้ก็วิ่งเข้าไปใน Yellowstone Park เลยพี่น้อง มาเบิ่งวิวบรรยากาศห้วยน้ำ ห้วยน้ำ Lake ตัวนี้จักหน่อย แล้วก็สิพาเดินต่อพี่น้อง อากาศดีดีนะ ฟ้าแดดสวยสวย งามหลาย งามหลายพี่น้อง น้ำห้วยนี่งามหลาย มีเวลาหลายๆ ก็เอาเก้าอี้มานั่งชิลๆ เฮ็ดอาหาร เฮ็ดกินเองแล้วก็เอามานั่งกินชิลๆ ผ่อนคลายพี่น้อง มาเที่ยวช่วงโควิด พักงานพักการหลายมื้อหลายวัน พัก 1 เดือนเต็มพี่น้อง ก็มา road trip ไปเรื่อยๆ พี่น้องเด้อ เก็บเกี่ยวบรรยากาศวิวงามๆ มาแชร์ให้ได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้อง ถ้าใผสนใจมีโอกาสมาเที่ยวก็มาเด้อพี่น้อง น้อยก็เอามาแชร์ให้เบิ่ง ว่าบ่อนใดงาม บ่อนใดเป็นตาเที่ยว แล้วแต่คนมักคนชอบเนาะ ใผสนใจก็มาเด้อ มาเช็คเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็อยู่ใน park เด้อนี่นะ สิพาขึ้น Yellowstone Park แล้วน้อยก็สิขึ้นไป Glacier National Park ต่อ จะขึ้นไปรัฐมอนแทนา มอนแทนา แล้วก็สิกลับไปทางวอชิงตัน แล้วออริกอน กลับมาแคลิฟอร์เนียพี่น้อง จะขึ้นโค้งไปทางนี้ก่อน จะไปพักผ่อนเที่ยวอยู่ Yellowstone Park จัก 2 มื้อ แล้วก็สิเดินทางต่อขึ้นไปมอนแทนา สิไป Glacier National Park พี่น้อง นี่ เดินทางต่อจ้า ไปเที่ยวต่อพี่น้อง สิเข้า Yellowstone Park เด้อ เจอกัน next station เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามน้อยสิพาไปไสมาเบิ่งชมวิวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นั่นน่ะ น้อยก็สิเที่ยวไปเรื่อยๆ ในเดือนหนึ่ง ไปทาง South ทาง North ขึ้นเมือทางเหนือสิไป Glacier National Park ยังบ่เคยไป ครั้งแรก พอดีน้อยก็มีโอกาส สุดนี้ก็เลยสิมาทางนี้ ขึ้นไป Glacier เด้อพี่น้อง จะไปถ่ายวิวทางนั้นวิว เก็บเกี่ยวบรรยากาศการท่องเที่ยวมาได้แชร์ให้ได้เบิ่งกันจ้า